วิธีรีเซ็ตดรัมนะครับ ของ BROTHER สองสามหกศูนย์ นะครับ เครื่องหรือทุกทุกเครื่องนะครับที่มันมี network นะครับ ปกติปกติแล้วเราจะเข้าใจว่ากดสองปุ่มนี้นะครับ แต่พวกที่มี network นะครับ ให้กดคู่นี้นะครับ คู่กันพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ให้มันถูกจังหวะด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็พอกดคู่นี้แล้วมันขึ้น drum unit นะครับ ก็กดโอเคนะครับ มันจะให้เรากด reset เครื่องหมายขึ้น ก็กดปุ่มบวกนะครับ อันนี้ก็ reset ดรัมเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ กดปุ่ม go กับบวกพร้อมกันนะครับ นี่ครับ ก็เข้ากดโอเคเข้าไป reset ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ นี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นขีดไหมครับ ขีดที่มันเต็มตารางนะครับ ก็คือเคาน์เตอร์มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันลดลงมา หรือว่าอันนี้โทนเนอร์ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันลดลงมาครึ่งหรือต่ำกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เราก็สามารถ reset ตามที่ผมบอกได้เลยครับผม โอเคครับ อันนี้กรณีถ้าลูกค้าเจอเครื่องมันขึ้น Replace Drum นะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ